มาครับได้เวลาแล้วนะครับ เสาะที่ใส่หนูครับนะครับ นี่นะครับ มีตังอยู่ครับ มีห้อยอยู่ โอ้ ห้อยไปทางใด โอ้โหโอ้โหปวดหีครับ นี่ครับตังเก็บนี่ครับนี่ครับ นี่ครับตังเก็บเริ่มครับใส่นี่ดีกว่าเนาะ เสร็จแล้วครับไปไปหอที่ใส่หลังต่อไปนะครับ นี่นะครับพอที่ข้างตั้งนี่นะครับ จะอีดูจะ มีมาก่อนเนี่ยลองดูอ่ะ ไปเสร็จแล้วครับ ไปใส่หลังต่อไปกันนะครับ พอตั้งครับ นี่ครับ มีตั้งอยู่ครับนี่ครับพอให้มัน ครบเนี่ยครับยังเขียวอยู่ครับ ง่ายๆเนาะเอาวางไว้ก็เสร็จนะครับไปไปใส่หลังต่อไปนะครับ มันก็มีตั้งมีอย่างนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ นะครับไปสอบที่ใส่หลังต่อไปกันนะครับ หอยมันมาขุดกินเลยอ่ะ มันออกมาทางใดเนี่ย ใส่ละแล้วเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะครับ มาครับมาพอที่ใส่หลังต่อไปกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอดู มีตังมีอย่าง ด้วยเลยเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยงามนะครับ มันเป็นไฟไหม้เนาะมันพอยากเนาะมันหูเหลืองเนาะ มันเป็นจะได้เนี่ย ใส่นี่เนาะ เรียบร้อยครับไปใส่หลังต่อไปกันครับ จะได้เนี่ยตังจะอีดูมันจะมีกว่านี้มันจะ มีโตกว่านี้ตังจีนี่ ขอพอดีๆก่อนดิ ลอง ลองใส่ดูมันจะเป็นจะได้ มีมี ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปไปใส่หลังต่อไปกันนะครับ ครับพอห้อย นี่ครับห้อยไม้เก่าเขานะครับ หนูครับมีแบบนี้ ลืมแล้วลืมหำเนี่ย เปลี่ยนกันใส่นะครับ มันจะมีตัวใหม่มาอยู่แทนตลอดนะครับหนู เก่าไปใหม่มานะครับ เป็นธรรมดาเนาะ นี่ครับ ไปไปใส่หลังต่อไปครับ นี่ครับหอยขดจัดหม้อนะครับนี่ครับ นี่เนาะ มีหอยมัน วิ่งผ่านนี่ครับ ตามเตียวมันอยู่ นี่ครับเสร็จแล้วครับไปไปใส่หลังต่อไปครับ นี่ดูครับตางมันครับนี่ ตางมันผ่านมาตรงนี้นะครับ ผ่านมานี่มานี่เนาะ มันผ่านมาตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้แล้วครับ ดักมันไว้ตรงนี้แหละ อืมเงียบเงา เสร็จแล้วครับไป บึ้นคืนมาพอกันเนาะจะได้กี่ตัวครับ ไปปลาไปใจหนูมันนะครับ ได้เวลาแล้วครับ ตันออกเลยครับเจ้าละเบื่อเออนี่ดูครับ นี่ดูครับตันออกจะได้นี่ นี่ครับ ได้แล้วครับตัวแรกครับ ไปครับไปพอหลังต่อไปนะครับ โบราณนะครับ น้ำมาให้แล้วครับนี่ นี่ครับ น้ำเริ่มจะท่วมแล้วนะครับ ไปครับไปพอหลังต่อไปนะครับ โอ้ย หน้าหนาวนะครับหนูบ่ค่อยออกครับ หนูบ่ค่อยออกแล้วครับออกดึกครับ ออกก็ออกดึกเนาะ เหมือนหน้าห้อนครับ หน้าห้อนนี่ค่ำปุ๊บก็ออกละ เออนี่ดูครับ นี่นะครับได้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับ บายพอหลังต่อไปครับ บ่ออกมาเดินครับ อย่างไรไปทางใดบ่ลั่นสักหลัง มดแหกะมาซ้ำเก่าเขาเนี่ย นี่ดูครับ ได้อยู่ ได้อยู่ได้ตัวใหญ่ๆหน่อย เฮ้ยพอหลังต่อไปครับ นี่ดูครับก็ได้อยู่ครับ ไปครับพอหลังต่อไปครับ ลันนะครับ มีเห็นคนไหนครับ อ้าวกับดักหายครับ อ้าวนี่ดู ทั้งหมดตายเลยครับนี่ครับ ไปครับพอหลังต่อไปครับ ลั่นนะครับบ่ออกมาให้แก มีตัวเดียวดิแฮมหู นี่นะครับผลงานของรอบแรกนะครับ ได้ห้าตัวครับ น้ำก็มาแล้วครับน้ำจะท่วมให้แล้วครับ ไปครับปลามาเก็บแล้วครับ รอบนี้รอบสองนะครับเก็บแล้วครับ บัวไว้ น้ำมาครับน้ำเดี๋ยวน้ำท่วมมัน บลั่นนะครับบ่ออกมากินนะครับ ไปเก็บหลังต่อไปครับนี่ครับหมายโฟมอันนี้ครับเก็บโฟมก่อน เอาครับกับดักลำครับนี่ครับ ครับเป็นได้ครับโอ้นี่ครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ครับนี่ กุกดูนี่ดู จะอีกาครับดิ ไปไปเก็บหลังต่อไปครับ นี่ครับบอกออกมาครับ ไปครับพอหลังต่อไปครับตรงได้ไหนครับหลังต่อไปแล้ว เฮ้ย บ่มาบ่ลั่นนะครับ ไปไปเก็บหลังต่อไปครับ เฮ้ยนี่ครับติดอยู่ครับติดอยู่ครับ ติดอยู่ ยำมันก่อนครับโอ้ จะลุดครับ นี่ครับ ติดติดกับตีนครับ นี่ครับติดกับตีนรอยเดียวครับ ขอจัดการก่อนนะครับ นี่ครับติดกับตีนแล้วครับ สแลลุดเลยแต่ครับ ไปไปเก็บหลังต่อไปครับ ไปไปหาหลังต่อไปต่อครับ โอ้น้ำท่วมครับ หนูติดอยู่ครับ หนูก็ติดครับน้ำก็ท่วมครับ นี่นะครับ เป๊ะหมดนอน ไปครับไปเก็บหลังต่อไปครับน้ำมาครับบุไหวแล้วครับ น้ำมาเร็วแกครับ ครับมาเก็บกันแล้วครับ เก็บหลังต่อไปนะครับมีสามหลังครับโอ้น้ำมาละ เดินนะครับงงครับหายไปไหนหนึ่งสอง สามนี่ครับน้ำมาแล้วครับ โอ้ไหลเก็บแล้วครับ มันลั่นนะครับไปครับไปเก็บหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ ไปครับไปเก็บหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ น้ำมาแล้วครับ น้ำเข้ามาแล้วครับ ใจเก็บใจหนีครับ ไป เก็บหลังต่อไปครับ ไป โอ้ นี่ครับใหญ่ขนาดครับ พญาหนูครับ ไปเก็บ ต่อไปครับ ไปครับ อย่างจะได้นี่ หายหมดแล้วครับหนูนี่ ไปไปพอหลังสุดท้ายครับจะได้ครับ โอ้โห เป่าโล่งครับผมมีอย่างครับ นี่นี่ครับ ผลงานของรอบสองนะครับ รอบสองได้สี่ตัวแล้วครับ รอบแรกได้ห้าตัวนะครับ เป็นเก้าตัวแล้วได้วันนี้ทั้งหมดนะครับ